นะครับมาตรงนี้นะครับตลาดหัวรอตลาดเก่าแก่อยุธยาเลยครับ
ฮัลโหล อยู่ไหนถึงแล้ว นะ
ตรงนี้ ก็ดูคึกคักอยู่นะครับในตลาดครับเลี้ยวขวา
โอ้ย ไม่กูแป้งสามตัว
มาถึงร้านนะครับเต้าหู้ทอดครับ เต้าหู้ทอดขนมขาหมูมีเผือก มีถั่วทอดนะครับน้ำจิ้มเต้าหู้น้ำจิ้มแตงกวาเพื่อเต้าหู้น้ำจิ้มเต้าหู้เนี่ยชิ้นละสิบบาท แตงกวาชิ้นละเก้าบาทครับ เท่าไหร่พี่จานนี้เท่าไหร่
สามสิบบาทครับ
สามสิบบาท
อันนี้ฟรี
อันนี้ฟรีน้ำจิ้มฟรีนะอ่าทานเลยครับ
น้ำจิ้ม น้ำจิ้มถั่ว
นี่
ครับกินเลยครับผม <laughs> ช่วงนี้หิวช่วงนี้หิว น้ำจิ้มก็จะแบ่งออกเป็นสองอย่างวะเนี่ย หรือว่าไอ้ไม่ใช่เหรอหรือว่า
ไม่ไม่ไม่ต้องมิกกัน
มีกันเหรอ
เป็น
อ๋อมันน้ำนี้
น้ำจิ้มถั่วเหรอเขาเรียกว่าน้ำจิ้มอะไรนะน้ำจิ้มเต้าหู้เหรอ
เป็น น้ำ น้ำ
น้ำจิ้มถั่วเน่าเหรอ่ะเหมือนเต้าส่วนเหรอ่ะ
อ่าน้ำจิ้มน้ำตาล
น้ำจิ้มแต่เอาอันนี้ก็คือเขาให้คนกันใช่ไหม
ใช่
ไม่รู้ว่ามันเป็นคน
น้ำตาลเชื่อมอ่าฮะแล้วก็แบบมี
น้ำตาลเชื่อมเนี่ย
รสเปรี้ยวด้วย
เป็น
แล้วก็ถั่วบด
อืม
ถั่ว เตี๋ยวเนื้อเนี่ยไม่ได้ ต้องยืดต้องยืดไม่ได้มันอดไม่ได้
เขาไง
นี่คือชิวผมแหละ
มันอดไม่ได้
คือการวางกล้องคือการนอนอยู่บ้านของเขา
จ้าจ้า
อะไรขาหมู
ขาหมูสั่งขาหมูมา
ขาหมูเอาบอกเอาขาหน้าไหม
ขาหมูนะครับ ขาหมูขาหมูชิ้นละสิบบาทนะครับ
ขาหมูที่ไม่ใช่ขาหมูใช่ไหม
เขาเรียกว่าขนมขาหมู ขนมขาหมูนะครับ
ผมว่าผมเผือกผมได้กินเผือกกินมัน ไม่เอาไม่คนเลยเหรอ
นะครับขาหมูอันนี้เป็นเผือกนะ รสชาติเข้มข้นมากครับเข้มข้นมาก คือนี่ อ่า จิ้มน้ำจิ้มครับอืม นี่ อร่อยมาก
ไม่ผมไม่ผมอะพี่พี่อยากขยับไปยังไป
อืม
นี่นะ คือจะไม่ทำอะไรเลยมันก็ไม่ได้อะพี่ไห่ คือเราคุยไปด้วยเรากินไปด้วยอะไรเงี้ย พี่ต้องเข้าใจนะว่าอยู่กับ พี่มีน้องเป็นศิลปิน กับบล็อกเกอร์ระดับตำนาน นิดหน่อยเลยเงี้ย โดยเฉพาะผมนะ
นี่ถั่วดำเหรอพี่
ถั่วดำครับ
อ๋อมีไส้มีมีถั่วดำด้วยนะแล้วก็มีเผือกด้วย
เขาเรียกว่าขาหมู แต่มันไม่ใช่ขาหมู หมูมันมีที่มาที่ไปไหม
อืม
ผมผมได้
เด็กเด็กนักเรียนวิ่งหลบกันกรีดกราดกรีดกราดเลย
ผมผมได้
ดึงกันไปดึงกันมา
ผมได้ขับมา
ชนกัน
วัดขุนแผน
จอดวัดขุนแสนเลย
เดินแป๊บเดียว
จริงอ่ะ
มากันเจ้าถิ่น
ไปจอดวัดขุนแสน มึงเดินมา
โอ้ว่ามันลำบากอะไรที่เดินแค่นั้น
ใช่เรา
โอ้ วัดขุนแสนเลยนะเว้ย
ไม่ถึงไม่ถึงไม่ถึงสามสิบเมตรเลย
โอ้
พอพี่เดินไม่ไหว
ไม่ใช่มันไกลมันไกลเกินไป เต็มที่ก็แค่นี้ก็น่าพอแล้วไอ้หน้าแพนอ่ะ
แล้วพี่จะจอดตรงไหน
ครับผม
จะจอดตรงไหน
ก็หน้าไอ้นี่ไง
ไม่มีนะต้นเนาะมาเนาะ
โอ้
ไม่มี
อ่ะ
ไม่มีพี่
ร้อนนะร้อนนะร้อนนะ เอาอะไรไหมชาไหม ร้านทอง
อ่า
ตรงหน้าหน้าคุกอ่ะ
ผมคิดถึงตรงไหนบ้าง นู่นน่ะวัดแถววัดสะเกตนู่น
สะพานมหาชัย
พระสะเกตมีด้วยเหรอเนี่ย
ไอ้ที่สาราสาราโฟร์โมสชั้นสองอยู่ตรงนี้
ไม่รู้ ผมมั่ว
สะเกตอยู่กรุงเทพ
ก็ใช่ไง ก็ผมพูดถึงเทพ
แล้วพี่เขาพูดถึงที่นี่
ก็ผมไม่ใช่คนที่นี่ <laughs> ผมว่าต้องมีเรื่องอะไร
สาราโฟร์โมส
ใครนะ
สาราโฟร์โมสอยุธยา
โปรโมทโปรโมทอยุธยา
สาราสาราโฟร์โมส จากว่า
ครับทานเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเต้าหู้ทอดแล้วก็ขนมขาหมูนะที่ตลาดหัวรอ คือถ้าเกิดว่า มาช้านะประมาณเที่ยงเนี่ยก็จะหมดแล้วนะยังไงรีบมานะครับมาช่วงเช้าดีที่สุด